อันนี้เป็นภาพชัดๆนะครับภาพใกล้ๆ ดู
เขามีรถ
ดูใกล้ ดูลักษณะแล้วก็ เหมือนกับเป็น อิฐนะครับ พอเป็นหลักฐาน อิฐดั้งเดิมอิฐเก่า เกิดขึ้นจาก กลางแม่น้ำโขงนะครับ เอาเรือเอาผ้าเอาอะไรมาห่มกัน ตามความเชื่อนะครับว่าห่มแล้วชีวิตจะ ราบรื่น ชีวิตจะดีขึ้นก็ มาไหว้มาอะไรกัน ต้องเรียงลำดับนะครับเข้าไป ทีละลำนะครับนี่ก็คือ ที่รอนะครับที่รอเข้าไป ที่รอตอนลำรอเข้าไป ดูครับ ไม่ขาดสายครับมาเรื่อยๆ
โกนกามา มหากรรม
ขยับเข้าไปเรื่อย
แล้วกลับสองทุ่มนะครับอาจารย์ แล้วกลับถึงสองทุ่มเหรอครับ
เห็นชัด
กลับถึงสองทุ่มนะ เรามาสี่ชั่วโมง
อันนี้อยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับอยู่ใจกลางแม่น้ำโขง
ลงได้
จังหวัดหนองคาย ตอนนี้เรือกำลังจะอ้อมเข้าไปให้ดูให้ชัดๆนะเห็นได้ชัด
เราหน้าเหมาเรือนั่นดีกว่า
ๆนะครับ
นะ รู้ว่าเข้าใจแล้วทำไมถึงช้าเพราะว่าคนคนเยอะ
ครับมีความชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือ
รอบหน้าเหมาเรือนั่นเลยรับไปสองเก้า
ครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่ เข้าใจได้อย่างหนึ่งครับ อันนี้เป็นภาพใกล้ๆ
แค่แต่ละคนแต่ละคน แต่ละคน แค่แต่ละคนอย่างเดียว
ชัดเจนมากครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวท่าน อยากมาเที่ยวดูอยากจะมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ มาให้ดู นี่คือเข้ามาใกล้มากที่สุดครับจอมเรือเข้ามาใกล้มากที่สุด พระธาตุที่ผุดขึ้นนะครับ จาก กลางแม่น้ำโขงนะครับ
เรามายืนทำอะไรกัน
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ
แจ็ค
เดี๋ยว